หาหูฟังไม่เจอว่ะ เห็นหูฟัง Jabra ปะ งั้นวันนี้เรามาใช้แอปพลิเคชัน Jabra Sound Plus ในฟังก์ชัน Find My Jabra หาหูฟังกันดีกว่าครับ
สำหรับฟังก์ชัน Find My Jabra นะครับ ก็คือฟังก์ชันในการค้นหาหูฟังของเรานั่นเองนะครับ กรณีที่เราอาจจะลืมหูฟังไว้ตรงไหนแล้วหาไม่เจอนะครับ ในระยะการเชื่อมต่อ สิบ เมตรของบลูทูธนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ แล้วเข้าฟังก์ชัน Find My Jabra นะครับ ก็จะแสดงสถานะการเชื่อมต่อของหูฟังอยู่นะครับ โดยที่หูฟังเป็นสีเหลือง แล้วก็ Location ก็อ้างอิงจาก จี พี เอส ของโทรศัพท์เรานั่นเองนะครับ เราสามารถแตะเข้าไปที่ตัวหูฟังนะครับ ถ้าหูฟังยังอยู่ในระยะการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้เราสามารถกดที่ปุ่ม play นะครับ เพื่อส่งสัญญาณหาหูฟัง ให้หูฟังเนี่ยแสดงเสียงสัญญาณออกมาได้แบบนี้นะครับ เพื่อที่ให้เราได้ยินและสามารถค้นหาหูฟังที่อยู่ระยะไม่เกิน สิบ เมตรได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าหูฟังมีการหยุดการเชื่อมต่อไปนะครับ อยู่คนละที่กับหูฟังแล้วนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ status ของหูฟังจะเป็น status ครั้งสุดท้ายที่เราเคยเชื่อมต่อไว้นะครับ แตะเข้าไปที่ตัวหูฟังนะครับ อันนี้คืออยู่นอกระยะการเชื่อมต่อนะครับแต่เราจะทราบได้ว่าเราไปลืมไว้ที่ไหนหรือว่าเป็น location ครั้งสุดท้ายนะครับ ที่เราเคยเชื่อมต่อหูฟังของเราไว้นะครับ ก็จะบอกมาเป็นรายละเอียดเลยนะครับ อาจจะพอให้เรา นึกได้นะครับว่าเราไปวางไว้ที่ไหนลืมไว้ที่บ้านหรือเปล่าไม่ได้เอามาด้วย หรือวางไว้ที่ออฟฟิศอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับฟังก์ชัน Find My Jabra ก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับ
เฮ้ย เจอแล้ว อยู่นี้เองโห ก็สำหรับใครนะครับที่ไปลืมหูฟังไว้ตรงไหน หรือหาไม่เจอนะครับ ก็ลองใช้เจ้าตัว Find My Jabra นะครับ ที่มีอยู่ในแอปพลิเคชัน Jabra Sound Plus ค้นหาหูฟังกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ